เอาตัวรอดกับสาวใน map เก้าสิบเก้า Night <laughs> ทุกคนเชื่อป่ะสองสาวเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะพี่ก็เข้าเล่นกับตี้เขามั่วๆเลยมาดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่ากับสาวสองคนก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปฝากกดไลค์ด้วยนะฮะน้องๆและพี่ก็เล่นคลาสไซบอร์กนะฮะเดี๋ยวตัดไม้ทำอาหารให้สาวกินก่อน เราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องหาแนวที่ให้สาวอิ่มท้อง ไหนอะนี่ครับสาวสองคนว้า เจอนี่มันเนื้อหอมจริงๆอย่างแรกเราต้องไปหาเหล็กก่อนละกันนี่เหล็กมาแล้วเจอกล่องแล้วเจอกล่องขอกระเป๋ามาดิเอามาดิกระเป๋าเบิ่ม อุ้ยขวดได้อยู่นี่ละที่ต้องการขวดก็ได้กระเป๋าก็ดีครับเข็มทิศให้สาวก่อน <laughs> จะบอกไว้เลยว่าพี่ก็เล่นเป็นในระดับหนึ่งนะใน map เก้าสิบเก้า Night ก็ไม่อยากโม้หรอกว่าพี่จะมาแบกสาวใน map นี้อ่ะ <laughs> นี่พี่สาวผมเอาอันนี้มาให้อยากได้ไหมยูฮูเฮ้ยเท้ากระต่ายมานี่ว่า เฮ้ย drop เลยเหรอทีเดียว ว้าว เอาไป ได้กระเป๋ามาหนึ่งชิ้นนะครับอุ้ยน้องจะสร้างรั้วเหรอวะและพี่ก็ฝากน้องๆอย่างหนึ่งเลยถ้าใครที่อยากได้คลาสไซบอร์กแบบพี่เนี่ยไปจัดได้ที่ร้าน เอ็กซ์ ไนน์ Shop นะฮะค้นหาเอาเลยพิมพ์เลย เอ็กซ์ ไนน์ Shop ตามนี้นะครับน้องๆแล้วก็จะเจอร้านพี่อ้าวมาอุดหนุนกันได้เด้ออ้าวได้เวลาเติมไฟแล้วเนาะ โอ้โหอีกนิดเดียวอัปเกรดกองไฟวับวับเออสวยสวยอัพตัวนี้เลยละกันแล้วก็หม้อหุงข้าวโอเคจัดไปแล้วจัดให้นะน้องๆไม่ต้องห่วงและตอนนี้เราก็ไปช่วยเด็กเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคูณวงคูณวันกันไป แวบ โป้งอุ้ยเกือบล่วงหมดอีกด็อกนึง จัดไปครับวัยรุ่นไปครับแวบช่วยเด็กก่อนมานี่ไอเด็กโง่มาอยู่อะไรตรงนี้ อย่าร้องเลยป้าจะได้ของดีๆหรือเปล่าอ๋อได้อาวุธสั้นเดี๋ยวเก็บอาหารให้พวกสาวๆก่อนละกันนะฮะตอนนี้เราก็ทำอาหาร automatic ให้สาวๆนะฮะน้องๆจะไม่ได้อดอยากอีกต่อไปแต่ถ้าถ้ามีพี่โจโจ้คนนี้เราจะมาช่วยเด็กคนที่สองกันชวบโดนไปดิ ไอหมาเงอ อู้ทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย เฮ้ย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  หืม หืม ให้หมาอัลฟาอู้ผมจะล่วงแล้วนี่ว่าเอ้ย เอา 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 สบายบือคนที่สองมานี่จ้าน้องสุดหล่อเออ มาดิวะ อืม เออ ว้าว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 อ้าวอ้าวอ้าวกูโดนกูโดนเคียน กูโดนเคียนวัน โอ้อีกคนออกไปแล้วครับคนดูตอนนี้เหลือน้องคนนี้อีกคนน่ะแต่พี่ก็จะทำสุดฝีมือละกันนะน้อง มาดิวะถึงน้องจะอยู่คนเดียวแต่พี่ไม่ปล่อยให้น้องโดดเดี่ยวแน่นอนเฮ้ย สายล่อฟ้าก่อนนะน้องมันจำเป็นมาก นี่ น้องจะได้ปลอดภัยเอาแล้วใครล่วงวะเอ้ามาตอนไหนวะเนี่ยเขาน่าจะเข้าออกใหม่นะครับน้องๆอ๋อเขากำลังไปช่วยอยู่โอเคโอเคปล่อยเขาไปนะครับนั่นเจอเชื้อเพลิงแล้วเว้ยยาฮู ยาฮูขวัญแดงขวัญแดงขวัญแดงต้องมา เป็นงาคนดีโอ้ยขวัญแดงพี่ไม่ออกเลยอืม จะขึ้นมาทำไมอ้าวจะขึ้นมาทำไมแล้วเป็นหมาก็อยู่ส่วนหมายังเหลือไอ้หมาเล็กๆตัวนี้เรียบร้อย จะมาจัดการพี่เหรอมันไม่ง่ายนะครับน้องเอ้าคนนี้ทำไมล่วงตลอดเลยอะแต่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 ไม่เป็นไร ผู้สาวอะให้อภัยอืมผมเจอกล่องอีกแล้วรอบนี้ของดีๆหน่อยได้ไหมอะโอ้ยอ่าตัวนี้ก็ของดีอยู่ดูเหมือนว่าผมจะเจอกล่องแดงครับน้องๆโอ้โหเดี๋ยวนะ อืม อืมตามมาทำไมเฮ้ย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 กล่องแดง ขอเลื่อยไฟฟ้า อะอะไรวะ ก็เอามาทำไมเกาะ เฮ้ยของผมอันนี้ดีกว่าเหรอวะโอ้ยไม่อยากได้ว่ะโอ้ได้เลื่อยไฟฟ้า เกาะไส้บอกก็เหลือแล้วจริง อ่า วินิสอย่างน้อยพี่ก็ช่วยผู้สาวได้แล้วอ่ะเฮ้ยกองไฟใหญ่แล้วอ่ะน้องสบายแล้วมา อ้าวอีกคนล่วงแล้วโหลวะล่วงอีกแล้วโหลน้องแต่ไม่เป็นไรผู้สาวอ่ะพี่โจให้อภัยอ่ะอีกคนซุปอีกคนล่วง <laughs> โคตรปั่นอ่ะให้ผมเหอะขอร้อง ถุงอ่า เห็นไหมขนาดเกมยังเห็นใจพี่เลยอ่ะน้องๆไม่เห็นใจหรอกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับ อุ้ยผมเจอปราสาทว่ะอยู่แถวไหนวะแถวนี้แถวนี้แถวนี้ เฮ้ยอุ้ยโว้ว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 กองไฟอยู่ไหนจ้าไปก่อนละเด้อไม่อยู่ละเด้อ แมนติดเทอร์โบนอยสตัส แฮนสตัด แฮนสตัด ยังเหลืออีกสองตัว สามตัวนี่หว่าเออ พวกนี้ไม่เท่าไหร่นะไอ้พวกเนี้ย ปัง ฮ่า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  ฮ่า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  เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าผมทำเต็มที่แล้วนะ แต่ผมโดนสาวทิ้ง สาวออกเรียบร้อย ว่าแล้วทำไมมันโล่งๆ ทำแทบตาย สุดท้ายโดนทิ้ง โอ้โห ดูที่พี่ทำดิน้อง พี่อุตส่าห์กะจะอยู่ยาวกับผู้สาวนะครับ ทิ้งพี่เลยไปสองคนเลยงอนว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาเล่นกับน้องๆก่อน ใครที่อยากเล่นกับพี่อ่ะ คอมเมนต์มาเลย และถ้าใครที่อยากปลอบใจพี่ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครที่อยากจัดไก่เพชรคาร์ดไซบอกนู่นนี่นั่นก็ไปจัดได้ที่ร้าน เอ็กซ์ ไนน์ Shop นะฮะ เดี๋ยวพี่แปะพิกัดไว้ให้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย